ครับวันนี้เราก็จะมาทบทวนยุทธวิธีการใช้ไม้งามนะครับ จับคนเมา ครับจะทบทวนทฤษฎีนะครับ หลักทฤษฎีนะครับในการเผชิญเหตุกฎความปลอดภัยการเผชิญเหตุเนี่ยเรียกว่ากฎ NEWHALL นะครับมันย่อมาจากตัวแรกนะครับ never approach อย่ารีบแสดงตัวนะครับอันที่ E ที่สองนะครับ evaluate ก็คือการประเมินอันตรายนะครับ W wait for backup เป็นกฎความปลอดภัยในการเผชิญเหตุของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเป็นการฝึกทบทวนยุทธวิธีการใช้ไม้งามระงับเหตุคนเมาสุราคลุ้มคลั่งนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องมีการเจรจาก่อนนะครับสองศูนย์หัวหน้าชุดเจรจาเลยครับ
น้องใจเย็นๆ มีอะไรให้ตำรวจช่วยเหลือไหม วะวางสิ่งของในมือลง วางสิ่งของในมือลงก่อน วางลง วางลง
ครับพอ
วางลง
เราเห็นว่าในส่วนของคนคนที่เมานะครับไม่ยอมวางนะครับชุดเจรจาก็ต้องทำการจับกุมนะครับตอนขั้นตอนต่อไปเลยครับ
นะ เอาเอ๊ะ
ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบนะครับ
ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบ
ครับปุ๊บค้ำตัวค้ำแขนนะครับ
เกี่ยวขา
ในค้ำตัวและค้ำแขนคาไว้ครับอ่าคาอย่างนี้ครับค้ำแขนปุ๊บถ้าล้มลงไปนะครับอ่าล้มตรงนี้นะครับ
ไม่
ค้ำแขนก็จะต่อสู้ไม่ได้นะครับก็อยู่ประมาณนี้
ด้วยความร่วมมือจากชุมชน
ส่วนมือนี่ก็ค้ำลงไปแล้วก็กด
เราจะหลุดพ้นความหวาดกลัว
กดมีดนะครับโอเคครับ ประมาณ